อุบาสิกาอัปสรสุดาเกียรติศิลป์ค่ะ จากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เข้าวัดตั้งแต่ ประมาณอายุ 17 ปี 17 16 17อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ประมาณปีพ.ศ. 2517 ตอนนั้นพี่ชายชวนมาวัด ก็พี่ชายคนนี้ก็เป็นลูกของลุงค่ะ ชวนมาวัดแล้วก็ ท่านก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อคุณยายนะคะท่านก็บอกว่าหลวงพ่อคุณยายเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์ มี ท่านเนี่ย มี เรียกว่าอะไรนั่งสมาธิ แล้วก็ไปนรกสวรรค์ได้ แล้วก็หมู่คณะเนี่ยสร้างบารมี แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน พระภิกษุอุบาสกพระภิกษุก็บวชตลอดชีวิต อุบาสกอุบาสิกาก็ ตั้งใจที่จะประพฤติพรหมจรรย์ไปตลอด คือคำว่า สร้างบารมีตลอดชีวิต ประพฤติพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิตเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันโดนใจเรา เราก็เลยคิดว่า เราจะไม่แต่งงาน แล้วก็ อยากจะอยู่แบบ ไม่ประพฤติพรหมจรรย์นี่แหละ แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะทำยังไงแต่ก็คิดแต่ว่าไม่อยากแต่งงาน หลังจากนั้นมาก็ได้ไปวัด เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ไปงานบุญใหญ่ ต่อมาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือ ไปวันอาทิตย์ต้นเดือน จนกระทั่ง ตัวเองก็ เข้าทำงานที่กรมการขนส่งทางบก ก็เข้าทำงานได้4 ปี ก็พอมา หลังจากนั้นก็ได้เข้าวัดมาตลอดคือไปวัดตลอด เริ่มถือศีลแปดมากขึ้นหลังจากนั้นก็ทำงานเข้า สอบเข้าไปทำงานได้สอบเข้าทำงานได้ที่องค์การโทรศัพท์ นี่การเข้าไปที่องค์การโทรศัพท์สมัยนั้นมันก็เป็นเรื่องที่สอบเข้าทำงานสอบยาก เพราะว่า มีคู่แข่งขันเยอะเนื่องจากว่าที่เนี่ยมันเป็นงานที่ ได้เงินเยอะ เยอะกว่า ข้าราชการมีคู่แข่งเยอะก็การสอบเข้าไปก็เป็นเรื่องยากพอทำไปได้ปีหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เราเริ่มเบื่อแล้วอยากจะไปอยู่วัด อยากจะเข้าไปอยู่วัดแล้วก็เลยไปขอแม่ แม่ก็ถามว่า แล้วแก่ไปใครจะเลี้ยง นี้พอเราเจอคำถามนี้เราก็ตอบท่านไม่ได้ตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าการมาอยู่วัดเนี่ย มันตอบโจทย์ของชีวิตก็คือ การ ได้มาสร้างบารมี ค่ะ ก็เลยคิดว่ายังไงเราก็ต้องหาวิธีที่ จะมาอยู่ที่วัดให้ได้ ค่ะก็เลยไป กราบเรียนพระอาจารย์ที่ ซึ่งเป็นหลานชายแม่ค่ะ ว่า เราคิดว่าเราอยากจะมาอยู่วัดแต่ว่า แม่เนี่ยไม่อนุญาตท่านก็เลยพูดท่านเนี่ยไม่ได้ ชวนใครมาอยู่วัดนะ คือท่านจะบอกเราว่าถ้าเรามาอยู่วัดเนี่ยเราก็ต้องเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้นะว่าอย่างนั้นเถอะคือเราต้องช่วยตัวเองนะจะมาแบบพึ่งท่านเนี่ยไม่ได้ก็อยู่วัดตอนแรกๆก็ไม่ได้สบายเพราะว่ามัน วัดไม่ได้มี ที่อยู่ มีบ้านแบบปัจจุบันนะคะเข้ามาก็นอนกรด ซึ่งก็ เป็นหินเกล็ด ปูด้วยเสื่อมันก็ไม่ได้นุ่มไม่ได้นอนสบายนะคะ เวลาฝนตกแรงๆทีเราก็ต้อง หอบ หนีเพราะว่าน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้อยู่อย่างมีความสบายอาหารการกินก็ยิ่งไม่สบาย เพราะว่ามันก็มีแต่ ช่วงนั้นเป็นยุคที่เราต้องใช้เงินเยอะก็มีมาม่าปลากระป๋อง ก็เป็นหลักค่ะ แต่ว่าในจุดที่ทำให้เราอยู่ได้ก็คือ มันเป็นชีวิตที่ ตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็อยู่ในบุญ คือไม่มีการสวดมนต์นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมฟังธรรม ก็เลยคิดว่า ก็เป็นชีวิตที่มีความสุขค่ะแล้วก็อยู่ได้ ก็เหมือนกับว่าอยู่กรดหมดทุกข์ประมาณนี้ค่ะ ก็การเป็นอุบาสิกาเนี่ยมันก็ได้ฝึกตัวเองนะคะ เพราะว่าเรา ได้ฝึกอย่างมากก็คือเรื่องของความสะอาด ความมีระเบียบวินัย เมื่อตอนที่อยู่บ้านเนี่ย เราคิดว่าเราอยากจะ ตื่นเช้า แต่ว่าเราก็ไม่สามารถตื่นเช้า แต่พอเรามาอยู่วัดเนี่ย เราได้เห็นหมู่คณะ เขาตื่นมาไปสวดมนต์ เราก็ต้องไปสวดมนต์ค่ะ มันก็คือการมีหมู่คณะช่วยให้เราเนี่ยมีกำลังใจ พอหมู่คณะเขาทำความสะอาดที่พัก เขามีการแบ่งบุญกัน เราต้องรับบุญวันนี้วันนี้ นะคะพอถึงเวลา เราก็ พอถึงบุญเราเนี่ย ที่พักก็ต้องสะอาดเพราะถ้าไม่สะอาดก็หมายความว่าเราไม่ได้ทำ คือตอนทำแรกๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า เราฝืน เราแบบ ต้องฝืนใจทำแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็คือเราก็ ทำได้ ค่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยมีนิสัยที่รักความสะอาดรักความเป็นระเบียบค่ะ ก็ เราก็รู้สึกว่า เราเป็นคนที่แบบเราได้ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของตัวเองค่ะ การมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันก็ได้ฝึกตัวเองไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ว่า อย่างตอนที่เราไปอยู่ที่ชิคาโกเนี่ย มันก็คือ เป็นศูนย์เล็ก เราต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง คือตั้งแต่การดูแล ซ่อมแซมวัดซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่ ช่วยทำอาหาร ทำสวน อะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนที่เราไปอยู่แรกๆเนี่ยเราอยู่แบบค่อนข้างจะลำบาก คืออยู่เบสเมนต์อากาศเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถ่ายเท พอตอนหลัง ก็ ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่มันก็ไกลจากที่วัด แต่ว่าพอถึงหน้าหนาวเนี่ยมันก็หนาวค่ะเพราะที่นั่นหิมะตกนะคะอยู่มาได้ไม่นานเขาก็ มีบ้านติดวัดจะขาย เราก็ดีใจมากเลยก็คิดว่าอยากจะได้บ้านหลังเนี้ย แต่ว่า เราก็ไม่มีเงินก็จะต้องไปติดต่อธนาคารเพื่อที่ทำเรื่องกู้เงินอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นงานที่เราเคยทำแต่ว่าพอถึงเวลาที่เราจะต้องทำละเพื่อให้ได้บ้านมา มันก็ทำให้เราเนี่ย ต้องต่อสู้เรียนรู้ต้องรู้จักการรับภาระ รู้จักความรับผิดชอบ ที่มากขึ้นค่ะ ตอนที่เข้าวัดมาแรกๆนะคะ อันหนึ่งที่มันคิดอยู่เลยก็คือว่า ตัวเราเนี่ย ก็ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนเพื่อนที่เขาอยู่ด้วยกับเราเขาก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันจะมีเรื่องกระทบกระทั่งเนี่ย มันก็จะมีแน่นอน แต่ว่า เราก็คิดว่า เราก็จะสู้ อดทน ให้อภัย คือ ก็เราก็จะพยายามที่จะ ไม่โกรธไม่ถือโทษนะคะ การสร้างบารมีเนี่ย มันก็จะต้องมีกัลยาณมิตร มีโยนิโสมนสิการ ซึ่งหลวงพ่อทั้งสองเนี่ยท่านก็เป็นกัลยาณมิตรให้นะคะ ในสมัยแรกๆเนี่ย ก็คือเราก็มีความใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์มากนั้นท่านก็จะมีโอกาสที่จะสั่งสอน แล้วก็มี พี่อุบาสิกา มีพี่นัท วิชยาไตรวิเชียรนะคะ ซึ่งพี่เขาก็เป็นเหมือนบุคคลหนึ่งที่แบบ ได้ถ่ายทอดคุณธรรมความรู้ที่เขาได้รับมาจากหลวงพ่อเนี่ย มาให้กับพวกเราค่ะ ก็ปลื้มใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะในการมาสร้างบารมีต่างประเทศในการนำธรรมะมาเผยแผ่ นำพุทธศาสนามาเผยแผ่ในต่างประเทศ แล้วก็ได้ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อทั้งสองนะคะที่ให้โอกาสมาสร้างบารมี ได้มาทำงานของชีวิตที่แท้จริง แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในการสร้างบารมีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ สาธุชนทุกท่าน ที่ได้ นำภัตตาหารก็ดีหรือว่าได้ นำปัจจัยมาเป็นค่า ปัจจัยสี่ทั้งหลาย แล้วก็ขอบคุณครอบครัวนะคะที่ให้โอกาสมาสร้างบารมี ค่ะ